ซื้ออย่างเดียวน้องไก่ฮิโตะ
ซื้ออย่างเดียว
คุณตารียานีสาและเย้
อยู่ไหมครับอยู่ไหมครับ
อยู่ไหม
อยู่ไหม
ขอสักเจจุ
วันนี้โชคดีมากชื่ออะไรครับ
แซมเปิลค่ะ
เออเอ๊มอบทองของ เอฟ เอ็ม มอบทองเนี่ย ทำอย่างไรท่านถึงได้ทองตอบคำถามเน็ตๆเลย
อ๋อง่ายนิดเดียวค่ะแค่มาซื้อสินค้าที่ เอ เอฟ เอ็ม Startup ที่ร้านที่ค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับแล้วคราวหน้าจะกลับมาซื้อไส้กรอกยี่ห้ออะไรอีกครับ
แล้วก็ซื้อ เอ เอฟ เอ็ม Startup นะคะ
โอ้ขอบคุณมากสวัสดีครับพ่อเลยครับ
Allah Taala wabarakatuh. Saat ini cerah, saat ini cerah. Ini sungguh dah. Ah, ini บริษัท kita, บริษัท A F M, บริษัท Startup, บริษัท B C F และก็ T R K อ่ามาจัดบูธกิจกรรมทอดชิมในวันนี้นะครับ Lepas tu hari ini kita มีจับฉลากทองคำมีจับฉลากทองคำนะครับ วันนี้สองวงวันนี้สองวงแล้วก็มีทูเบทูเบadaทูเบdua dua gu dah. Orang panggil dua gu dah.
Dua hu.
Ah, ทูเบ kiri kanan dua gu dah. Ha, dua gu. Ah, kita nak จับฉลาก orang yang duduk sini, orang orang duduk sini, orang yang klik kita tak jadi duduk sini. Kita nak pilih orang yang duduk sini.